สวัสดีครับ ก็ขอบคุณประชาชาตินะครับที่ เชิญผมมานะครับ ช่วงนี้ช่วงพักสู่วงการบันเทิงนะครับเมื่อกี้คงได้เห็นสาระแน่นๆจากวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ จริงๆ ไม่รู้กระทิงกลับไปยังอยากจะขอไฟล์กระทิงมากเลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นภาพอยู่นะครับว่าออกก่อนหนึ่งผมขอบคุณประชาชาตินะครับอีกครั้งหนึ่งที่เชิญมา จริงๆ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแกรมมี่เองก็ต้องบอกว่าเราเป็นน้องเล็กมากในอุตสาหกรรมที่เราจะพูดถึงเรื่องของคริปโต NFT หรือโลกของ Digital Asset นะครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือการที่เราเคลื่อนตัวเราเองไปสู่โลกอนาคต ไปสู่ธุรกิจที่ไม่ได้พึ่งพา Physical Business เหมือนเดิมนะครับ หลายท่านเองอาจจะพอเห็นภาพอยู่ว่าวันนี้แหล่งรายได้หลักของแกรมมี่ไม่ใช่การขายเทป CD เหมือนเดิมละ เรามีรายได้หลักอยู่บนโลกของสตรีมมิ่งหรือที่ทุกๆท่านพูดถึงเรื่องของเว็บ 2.0 นะครับ รายได้ที่มาจากสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือ partner ต่างๆเนี่ยคือการที่เราพลิกบริษัทนะครับสู่รายได้ทางด้านดิจิทัล แต่เมื่อเดินเข้าสู่เว็บ 3.0 เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเราเองเนี่ยคงต้องทำการศึกษาเข้าใจนะครับ แล้วก็แหย่เท้าเข้าไปเพื่อแสวงหาโอกาสนะครับในการที่เราจะเดินเข้าสู่ธุรกิจลักษณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะใช้เวลาสั้นๆครับไม่ยาวนะ GMM NFT เนี่ยวันนี้ ผมคงยังไปไม่ถึงเรื่องของ Metaverse หรอก แต่ NFT เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นในการที่เราพัฒนาตัวเอง และเข้าไปสู่ Ecosystem เหล่านี้นะครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยทุกๆท่านก็พูดถึงเรื่องของคำนิยามนะครับของ NFT นะครับว่า non fungible token เนี่ยมันคืออะไร เมื่อกี้คุณกระทิงพูดไว้ชัดเจนนะครับว่าจริงๆมันก็เหมือนโฉนดนะครับ จริงๆมันเป็นเหรียญดิจิทัลที่มีความเฉพาะตัวแล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิ์ในการครอบครองผลงาน สิ่งที่เราจะเห็นจากตัวอย่างที่ทุกๆท่านพูดอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่า มันเป็นเรื่องของวงการศิลปะ ซะส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในตลาดโลกนะครับ ซึ่งวงการ art เนี่ยในอดีตเนี่ยมีเรื่องของ piracy ที่เราเห็นกันอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ วันนี้เนี่ยพอมีเรื่องของการที่ traceability ของ blockchain ที่ทำให้ art เนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถวัดมูลค่าและวัดความเป็นเจ้าของและ transfer เป็นเจ้าของได้เนี่ย NFT ก็บูมมากในเรื่องของ art เหมือนเมื่อกี้คุณกระทิงก็ยกตัวอย่างของคุณถวันนะครับ แต่จริงๆไม่ได้มีอุตสาหกรรมเดียวที่เข้าโดดเข้าไปเล่นในเรื่องของ NFT นะครับในตลาดต่างประเทศ ในวงการ art ในวงการกีฬานะครับในวงการเกม ไม่พ้นวงการเพลงนะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเดินหน้าไปได้อย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทุกๆท่านที่อาจจะอยู่ในโลกของ NFT เนี่ยต้องเห็นตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยศึกษาตั้งคำถามไหม ว่ารูปลิงเหล่านี้เนี่ย ทำไมมีคนซื้อไปในราคา 44 ล้านบาท นะครับ นั่นคือจัสตินบีเบอร์ที่ซื้อไปแล้วก็มีคุณหมูปีในประเทศเรานะครับ ก็ซื้อไปครอบครองเช่นกันนะครับ ผมคงไม่มาเล่าเรื่อง Bored Ape เพราะว่าคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกรมมี่แต่กำลังบอกว่าการเคลื่อนตัวของโลกอ่ะมันเร็วกว่าที่เราคิด แล้วการที่คนที่เป็นผู้นำในสังคมเนี่ยเริ่ม influence สังคม ว่าคนที่เป็นดารานักแสดงนักร้อง หรือผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเริ่มกระโดดให้ความสนใจนะครับบนโปรเจกต์ของคน 4 คนที่พูดถึง Bored Ape Yacht Club นะครับทำให้มันกลายเป็นเรื่องของ NFT ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตัวเราควรจะต้องเข้าใจและปรับฐานธุรกิจ เพื่อให้ตัวเรามีความพร้อม เมื่อเราพูดถึงเรื่องของคริปโต เรื่องของ NFT เรื่องของ Metaverse เนี่ยจริงๆ มันก็เหมือน New Money เนาะเหมือนเป็นกระแสเงินใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของ regulation เมื่อเช้าเราก็ได้ฟังไป ในมุมของ education คุณกระทิงก็พูดไปแล้ว ส่วนตัวผมก็คงต้องนั่งถามตัวเองนะครับในการทำงานว่าแล้วอนาคตของวงการเพลง ในอนาคตของ GMM Grammy เนี่ยเราอยู่ในเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร วัตถุประสงค์นะครับ แน่นอนครับ คนเราทำธุรกิจเราเป็น real sector เราคงอยากสร้างความมั่งคั่ง อยากสร้างธุรกิจให้เติบโตนะครับคราวนี้การสร้างการเจริญเติบโตในยุควันนี้เนี่ย วงการเพลงมันเป็น connection ระหว่างคน 3 คน คนแรกคือ บริษัท คนที่สอง คือศิลปิน คนที่สามคือแฟนคลับ แน่นอนวันนี้เราได้ยินเรื่องของแฟนดอมเราได้ยินเรื่องของ fan-based marketing นะครับสามสิ่งนี้สัมพันธ์ในโลก physical แล้วมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดความสัมพันธ์ในธุรกิจยุคใหม่ คือเป็นโลกดิจิทัล หรือแม้กระทั่งโตเข้าไปสู่ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ แน่นอนมูลค่าของความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคำนิยามง่ายๆที่เรามักจะจดจำก็คือเข้าถึง ครอบครอง แล้วก็ลงทุน ผมอาจจะ quantify ไม่ได้นะครับว่าตกลงเนี่ยอะไรใหญ่กว่าอะไร นะครับ แต่เมื่อคุณมีความรักในตัวศิลปิน รักในสิ่งที่เขาทำเนี่ยการเข้าถึงย่อมมาแน่นอนนะครับ การมีโอกาสได้ครอบครอง อันนี้เป็นสิ่งในอดีตที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นถูกไหมครับ เราไม่สามารถจะไปครอบครองสิ่งของต่างๆ การลงทุนยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเหมือนที่คุณกระทิงพูดถึงเรื่องของวิวัฒนาการของ 2.0 ที่มา 3.0 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าโอกาสของอุตสาหกรรมเพลงเนี่ยมีโอกาสสร้างการเจริญเติบโตได้อย่างไม่มีขีดจำกัด จากการมองเห็นโอกาสของโลกอนาคตนะครับ แกรมมี่พิจารณาตัวเองแล้วเนี่ยนอกจากการที่เราสร้างมูลค่าเป็นตัวเลขพันล้านในโลกดิจิตอลซึ่งเราสร้างเม็ดเงินจากโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ด้วยเรื่องของ rights management เองเนี่ยวันนี้ถ้าเราจะเดินเข้าโลก NFT เนี่ยตัวเรามี value อะไรที่ connect กับเรื่องนี้ได้อยู่นะครับ ผมยกให้เป็นรูปธรรม 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของความครบถ้วนนะครับแกรมมี่เนี่ยมี market share อยู่ในตลาดมากกว่า 80%นั่นแปลว่าตัวเรานะผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเพลงออกมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ศิลปิน merchandising คอนเสิร์ต festival นะครับ เรื่องเหล่านี้สามารถเป็น NFT ได้หรือไม่นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือว่า บริษัทของเราเนี่ยอยู่มาเกือบ 4 ทศวรรษนะครับ ตั้งแต่ยุคที่เราเห็นพี่เต๋อจนมายุคปัจจุบันที่เราเห็นน้องๆรุ่นใหม่ แปลว่าในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยคงมีของที่เป็น rare item อยู่เต็มบริษัท ถูกไหมครับ เนื้อเพลงที่พี่เต๋อเขียนไว้ในวันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มีคนที่อยากจะได้ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าโดยวงการเพลงอ่ะมันเป็นธุรกิจในเรื่องของสเกลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแกรมมี่มี IP หรือมี Asset อยู่เนี่ยมากกว่า 50,000 เพลงนะครับ มีgenre ของเพลงทุกรูปแบบ มีสิทธิ์ของคอนเสิร์ต การบันทึกภาพนะครับ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่อยู่เป็นองค์ประกอบ เช่น เสื้อของพี่เบิร์ดในแบบเบิร์ดเบิร์ดครั้งที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ value ที่เรามีอยู่ ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าเรามี hidden asset hidden asset เหล่านี้จะทำอย่างไรให้มันเดินไปสู่โลกอนาคตนะครับ กลับมาทบทวนที่ positioning ตัวเองก่อน positioning สำคัญที่ Grammy มองเองก็คือว่า วันนี้เราไม่ได้จะทำ NFT นะ เราเปรียบตัวเองเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนที่ใหญ่ของอุตสาหกรรม สิ่งที่เราอยากจะสร้างให้เกิดคือการสร้าง category นะครับ คือ Music NFT นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราเห็นว่ามีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย นั่นไม่ใช่จุดยืนของ GMM Grammy GMM Grammy เป็นคนที่ผลิตคอนเทนต์ คนที่ทำสื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเกี่ยวข้องกับวงการ digital asset คือการผลิต Inventory ขึ้นไปค้าขาย เราไม่มี positioning ที่ตัวเองจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะเป็นการทำ inventory music inventory คือสิ่งที่เราบุกเบิก แล้ว Music Inventory เนี่ยเปรียบให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยมันคืออะไร ทางซ้ายมือคือโลกเก่านะครับ ก็คือเราผลิต Physical Product เทป CD เราผลิตคอนเสิร์ต เราผลิตศิลปิน เวลา turn เป็น NFT เนี่ย Asset มันเปลี่ยนได้ยังไง Physical เนี่ยสามารถเป็นทั้ง Virtual Collectible เป็นทั้ง Audio Collectible นะครับคอนเสิร์ตสามารถเป็น Metaverse Festival Metaverse Concert นะครับ Artist สามารถสร้าง Merchandising สามารถสร้าง Utility Item หรือแม้กระทั่งสร้างในเรื่องของ Land in Fandom นะครับ เมื่อเราเห็นองค์ประกอบแบบนี้เนี่ย เราจึงวาง strategy ในการสร้าง inventory ของเราขึ้นมาเนี่ยเป็น4 tier นะครับ4 tier เนี่ยแน่นอนว่าเราเห็นความแตกต่างของผู้บริโภคนะครับ สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือว่าคนที่อยู่ในกระแสของคริปโต100คนมีคนเล่น NFT กี่คน สถิติค่าเฉลี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 5 คนนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า 5 คนนี้ spend เงินมากหรือ spend เงินน้อย เพราะเราไม่ใช่เจ้าของแพลตฟอร์ม เมื่อเราจะปูของเข้าไปขาย ปูของเข้าไป engage กับผู้บริโภค หรือทำให้เขาเห็น speculation ในการลงทุน เราคงต้องวางของที่หลากหลาย เพื่อเกิดความสัมพันธ์ของเขา ทั้งของที่หลากหลาย และการเข้าถึงแพลตฟอร์มที่หลากหลาย Product tier ที่ 1 แน่นอนเป็นสิ่งที่ผู้คนเข้าถึงง่ายที่สุด ถูกที่สุด สะสมง่ายที่สุดนะครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Special Collection กลุ่มที่2เนี่ยมันจะมีหลักคิดคล้ายๆ เหมือนกับการที่เราทำ merchandising พิเศษออกมา มีความพิเศษเพื่อให้คนได้รู้สึกการเก็บสะสมนะครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า rare เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ กลุ่มที่ 3 อันนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นก็คือเป็น Epic Collection Epic Collection ก็คือเป็น Unseen Version ที่คนไม่เคยเห็น คนอาจจะเคยเห็นพี่เบิร์ดในหน้าเวที อาจจะเห็นพี่ตูนที่เคยอยู่ในมิวสิกวิดีโอ แต่เขาไม่เคยเห็น behind the scene พี่เบิร์ดหลังเวที ว่าพี่เบิร์ดทำอะไรอยู่ moment นั้นอาจจะเป็น moment ที่ออกมาเป็น NFT คุณเป๊กผลิตโชคเวลาซ้อมเต้น เขาซ้อมหนักขนาดไหนกว่าที่จะมาเป็นศิลปินขวัญใจมหาชนนะครับ moment เหล่านั้นอาจจะถูกหยิบมาเป็นตัวอย่าง NFT ได้เช่นกัน แล้วสุดท้ายก็คือ Legendary อันนี้ผมว่าท่านคงเห็นภาพง่ายๆ เพราะว่าในความเป็นจริงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของแกรมมี่เนี่ยเรามีสินทรัพย์ที่เป็น hidden asset ซึ่งสามารถอยู่ใน tier ของ Legendary ได้เยอะมากนะครับ โอเค กลุ่มแรกนะครับก็อย่างที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับ Special Collection เนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ collectible fandom item เป็นเรื่องของ collectible card เราจะเห็นว่าในเมืองนอกเองเนี่ยก็มีการทำเรื่องนี้เยอะ การ์ดออกมา 14 เวอร์ชันเก็บให้ครบสะสมให้ครบนะครับ มีสิทธิพิเศษอะไรกับศิลปินนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เกิดขึ้นมาเพื่อเข้าถึงคนที่เป็น new entry คือกลุ่มคนที่ยังไม่รู้เรื่องเลย NFT คืออะไรว่าลองหน่อยนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยเขาอาจจะเป็นกลุ่มที่ผมชอบเปรียบเปรยว่าในโลกความเป็นจริงของวงการเพลงเนี่ยมันมีแฟนเพลง แฟนคลับแล้วก็สาวก แฟนเพลงเนี่ยฟังแต่ไม่ค่อยจ่ายเงินนะฮะ ฟังฟรีไว้ก่อนนะครับ แฟนคลับเนี่ยโอ้โหฟังแล้วยอมจ่าย แต่อาจจะจ่ายอย่างมีข้อจำกัดว่าเป็นการจ่ายแบบที่บอกว่าฉันรักเธอนะ ฉันสนับสนุนเธอนะ เพราะนั้นเขามี price tier นะครับ เพราะนั้นคนพวกนี้จะคุ้นชินกับการซื้อ merchandising ที่อยู่ในโลก physical นะครับ แล้วพอมาอยู่ในโลกนี้เราเรียกว่า merchandising นะครับ มันก็จะเป็น collection ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อให้คนได้สะสม และเอาไปใช้ในโลกอนาคตต่ออย่างเช่น Metaverse นะครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่ม Epic นะครับกลุ่มนี้มักจะเป็นของที่คนไม่เคยเห็นนะครับยกตัวอย่างเช่นโน้ตเพลง นะครับที่พี่เต๋อเคยแต่งไว้ นะครับเคยเขียนเพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับหยิบโน้ตเหล่านี้ออกมาหรือ demo tape นะครับที่ก่อนจะเป็นเพลงยาพิษของคุณตูนบอดี้สแลมนะครับถูกร้อง demo ไว้แบบไหนมีเวอร์ชันนี้ออกมาขายในรูปแบบ NFT นะครับหรือแม้กระทั่งมีเรื่องของการทำ Metaverse ขึ้นมานะครับ เสียงหน่อยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะครับว่าเราลองทำจำลองภาพของ Virtual Reality ระหว่างศิลปินกับ Metaverse ที่เกิดขึ้นมาซึ่งเป็นลักษณะของ Virtual Concert สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ห่างไกลที่จะเกิดขึ้นไกลในอนาคตนะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วในวันนี้เพราะว่าการที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้หลากรูปแบบหลากหลาย partner สิ่งสำคัญก็คือไอเดียที่เราจะทำบนเทคโนโลยีเหล่านั้นเพื่อให้เกิดธุรกิจนะครับ แน่นอน Legendary ผมคิดว่าคงมีหลายท่านคุ้นชินกับภาพหนวดภาพนี้ นะครับและอาจจะอยากเป็นเจ้าของภาพนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง ปั๊มไวนิลนะครับคอลเลกชันที่ลงรหัส 001 ของอัลบั้ม Boomerang ก็สามารถเป็น NFT Collection ที่จะเกิดการค้าได้เช่นกันนะครับ เราสามารถเอารูปศิลปินใน moment ต่างๆที่เป็น moment of the century สามารถ collage เป็น art piece หรือแม้กระทั่งท่อนโซโล่ของศิลปินระดับตำนานนะครับที่สามารถออกมาขาย อย่างที่เรียนครับว่าถึงจุดนี้ท่านคงเห็นว่า ธุรกิจเล็กๆอย่างธุรกิจวงการเพลงเนี่ย ก็สามารถสร้างโอกาส ได้เยอะนะครับเห็นโอกาสที่เยอะที่จะเข้าไปสู่โลกธุรกิจของสินทรัพย์ดิจิทัล แน่นอนครับเราเดินคนเดียวไม่ได้เนื่องจากว่าความสามารถของเราเนี่ยเราเป็นผู้สร้างสรรค์เราถนัดในการที่จะสร้างความสุขให้กับสังคมนะครับสร้างศิลปินที่มีคุณภาพ ถึงแม้ว่าเราจะมีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจที่จะเดินไปในเรื่องของการทำ NFT หรือสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆเราก็คงจะต้องร่วมมือวันนี้ GMM Grammy ได้ร่วมกับ 4 แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นะครับ Zipmex Bitkub Coral แล้วก็ East นะครับในการผลักดันสินค้า NFT เนี่ยเข้าไปอยู่ในทุก shelf ของแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มของคริปโตหรือ NFT นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนถ้าเราอนุมานเรื่องราคาเนี่ย มันก็ต้องจากถูกไปหาแพงเนาะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมของการเข้าถึงที่หลากหลาย ผมเองอยากจะเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับว่าผู้คนปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะบอกว่าคนเล่นคริปโตเป็นเด็ก นะเป็น new speculator คนมีอายุ ผมเองก็ อาจจะไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์ ตอบข้อมูลนี้ไม่ได้ แต่ผมว่าคนรักศิลปินมีทุกอายุ แน่นอน และมีโอกาสที่คนทุกอายุอยากที่จะเข้าถึงความพิเศษนี้นะครับ ตัวอย่างที่ได้ออกไปแล้วอันนี้ผมจะพูดเร็วๆนะครับ วิธีที่เราจะทำ NFT ออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยมองระยะสั้นกลางและไกลนะครับ จริงๆตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดนะครับ มีคุณจิพัฒน์ที่ทำไฟล์ทั้งหมดแล้วก็ทำธุรกิจให้ผมทั้งหมดในการทำงานในวันนี้นะครับ จริงๆ strategy ในตอนต้นเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการทดสอบ Market แน่นอนเราคงไม่เริ่มด้วยการหยิบสิ่งที่เป็น legendary ออกมาปูตลาด สิ่งที่เราก้าวเดินเนี่ยเราก็ก้าวเดินเหมือนคนปกติทั่วไปที่กระโดดเข้ามาแบบไม่รู้แหละ เรามองว่าวันนี้เราผลิต full album เราผลิตสิ่งที่เราทำให้กับศิลปินอยู่แล้วทำไมเราไม่ combine NFT ให้อยู่เรื่องเดียวกัน ให้เป็น story เป็นธีม เพื่อให้การเดินทางในการทำธุรกิจเนี่ยมีความครบวงจร คือเดินในเชิงของ Physical แล้วก็ Digital Asset เนี่ยไปพร้อมกัน เกสโนวานะครับออกอัลบั้มชุดใหม่ชื่อว่า Thailander คอนเซปต์อัลบั้มจะเป็นอย่างไรคงไม่เป็นไรคงหาฟังกันได้ เพลงเหล่านั้นเนี่ยกำลังพูดถึงสังคมไทยในปัจจุบัน ว่าเฉพาะประเทศไทยแหละที่เป็นแบบนี้นะครับโอเคมันอาจจะมีสิ่งที่พูดออกไปให้คนเกิดความเข้าใจสอดคล้องว่านี่แหละคือประเทศไทยเท่านั้น สิ่งเหล่านี้เกิดมาเป็น NFT Collection เพื่อที่ให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าองค์ประกอบของ art ที่อยู่ในอัลบั้มเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสะสม สอดคล้องกับเนื้อเพลงหรือเนื้อหาคอนเทนต์ของเพลงเพลงนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหน้าตาของมันเนี่ยอันนี้เราอาจจะเห็นความคุ้นชินนะครับเสาไฟกินรีนะครับม้าลายกางเกงมวยจ่าเฉย whatever ที่เป็นสิ่งที่เข้าถึงคนไทยแล้ว ต้องบอกว่าเกสึเนี่ยแฟนคลับเป็นวัยรุ่นนะครับเขาอยากจะเก็บสะสมเรื่องแบบนี้ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัวเขาเอง หยิบสินทรัพย์ดิจิตอลนี้ไปทดแทนในโลกดิจิตอลเสมือนของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าพอออกมาเนี่ยก็โซเอาทันทีนะครับแต่นี่คือการเรียนรู้อย่างที่ผมบอก จุดก้าวแรกเราต้องการเรียนรู้ไปพร้อมผู้บริโภค แทนที่เราคิดว่าเราออกมาเป็น collectible item เนี่ยเพื่อที่ให้ของที่มันราคาถูกเนี่ยขายง่ายที่สุดกลับกลายว่าเป็นของที่แพงเนี่ยขายโซเอาใน 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวอย่างของการขายไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดการนำไปขายต่อใน secondary market ทันทีนะครับ รูปที่เกิดขึ้นนะครับถูกเอาไปขายใน OpenSea เนี่ยด้วยราคาที่สูงขึ้นถึง 500%นะครับ ผมใกล้จบแล้วครับ เพราะว่าผมจะทดแทนเวลาที่ขาดไปนะครับ use case ต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมาก วันนี้ผมหยิบมาให้ดู เพราะว่าแกรมมี่เองเนี่ยก็เพิ่งก้าวเดินเป็นก้าวเล็กๆ ในตลาดของ NFT เรามีวิสัยทัศน์ที่จะเดินไปไกลในโลกธุรกิจของ NFT และ Metaverse ตลาดโลกเนี่ย Music NFT เขาทำยังไงกันบ้างนะครับ แน่นอนว่า key หลักๆ จากที่อ่านเคสมาให้เนี่ย มันมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ย Future of Music เนี่ยมันเป็นเรื่องของ New Experience ทำไมคนถึงเดินเข้ามาในตลาด NFT เพราะเขาได้ประสบการณ์ใหม่ เรื่องที่ 2 ก็คือว่าเขามี ownership เดิมเขาอาจจะได้กรี๊ดได้แตะมือ แต่ว่าเขาไม่มี ownership 3 คือเขารู้สึกเขาได้ลงทุน นี่คือ 3 key ที่ตลาดของ Music NFT เนี่ยเดินทางในตลาดโลกอยู่ ซึ่งก็เริ่มแพร่หลายกันมากขึ้นแล้ว เราคงรู้จัก Snoop Dogg นะครับ Snoop Dogg เนี่ย ไปเปิดบ้านตัวเองใน Metaverse เมื่อกี้กระทิงก็พูดอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าน้องลิซ่าไปเปิดบ้านใน Metaverse เนี่ย คงมีคนอยากมาซื้อที่ข้างบ้าน Snoop Dogg เปิดไปแล้วครับ มีคนมาซื้อที่ข้างบ้าน 450,000 เหรียญ เพื่อจะอยู่ข้างบ้านของ Snoop Dogg ถ้าศิลปินทั้งโลกโดดขึ้นมาทำเองหมดเนี่ยผมว่าบริษัทเราคงแย่เหมือนกัน นะครับถ้าตัวเราไม่มีความรู้ในการที่จะพัฒนาเรื่องนี้ให้กับศิลปินนะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ Snoop Dogg ทำไปเนี่ยต่อไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือความใกล้ชิด เป็นไปไม่ได้เลยต้องเป็นความบังเอิญมากเลยที่เราดันโชคดีมากบ้านอยู่ข้างบ้านพี่เบิร์ดถูกไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นสิ่งเพราะเราไม่รู้บ้านพี่เบิร์ดอยู่ไหนอะแต่วันนี้ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย มันเป็นโลกที่เรารู้ได้ว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น และสามารถไป acquire พื้นที่อยู่ข้างคนที่เรารักนะครับแล้วมันจะเกิด new community มันจะเกิด meet and greet รูปแบบใหม่ โอเค หรือแม้กระทั่งอัลบั้ม of King of Leon เนี่ยแทนที่จะขายอัลบั้มปกติเนี่ยเขาขายอัลบั้มพร้อม NFT นะครับ โดยให้ exclusivity พิเศษก็คือคนที่ซื้อเนี่ยสามารถที่จะได้ golden seat golden ticket เข้าไปในคอนเสิร์ตของเขานะครับ ตัวอย่างของ Mike Shinoda เนี่ยออก NFT ออกมา 5,000 NFT โดยที่ 5,000 NFT เนี่ยเป็น audio และวิดีโอที่ exclusive เพลงของเขาไม่เหมือนกันเลยทั้ง 5,000 ชิ้นนะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของ Blue นะครับเขาก็ raise fund ในการที่จะทำเพลงนะครับ raise fund โดยการให้คนเนี่ยเขาประกาศว่าตัวเขาจะทำอัลบั้มนี้ ใครที่เข้ามา auction สูงที่สุด จะมีโอกาสที่เข้ามาทำเพลงกับเขาในอัลบั้มนี้ด้วย เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้มีคำพูดที่พูดกันอยู่ว่าในโลกเดิมที่เป็นเว็บ 2.0 เราเป็น user เมื่อเดินเข้าเว็บ 3.0 เนี่ยมันจะเปิด opportunity ให้เราเป็น player มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ Blue นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นภัยต่อบริษัท ผมบอกเลยว่าอุตสาหกรรมเพลงทั่วโลก ถ้าถูกทำแบบนี้โดยศิลปินหมดก็จะเป็น disruption ครั้งหนึ่ง ก็คือว่าเขาลุกขึ้นมาบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย เขาจะให้คนเนี่ยมา invest ในการทำเพลงของเขา และเขาจะแบ่งตังค์ในการทำเพลงของเขา 50%ให้กับแฟน 333 คน Tactic ง่ายมากก็คือว่ามีคนมา fundraise ให้เขาซื้อ NFT เข้าไป ทุกเงินรายได้ที่หาได้ทุกช่องทางของ NFT ของ Blow นะครับจะถูกทำมาแบ่งให้กับคนที่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลของเขานะครับ ผมจบแล้วครับ สิ่งที่อยากจะแชร์วันนี้ก็เป็นเพียงแค่การก้าวเดินของ GMM Grammy ในการมองเห็นโอกาสของโลกในอนาคต โอกาสที่ว่าอยู่เนี้เป็นโอกาสที่คงจะเห็นนะครับว่ามันเป็น endless opportunity จริง ๆ ที่ทำให้เราสามารถสร้างธุรกิจ สร้างแม่น้ำสายใหม่ให้กับธุรกิจ ส่วนตัวผมเป็นคนเชื่อว่า ธุรกิจเพลงไม่มีวันตาย เพลงเป็นสิ่งที่ไม่มีอายุขัย ไม่ว่าจะโลกดิจิตอลหรือโลกเสมือนจริง หากเรามอบความสุขให้คนได้ มันคงเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด ขอบคุณมากครับ